สวัสดีครับผม วันนี้ <coughs> เราก็จะมาลอง เออรีวิวแกะกล่องนะครับผม เอ่อเป็นหลอด แอล อี ดี ครับแบรนด์จีนยี่ห้อ เอ่อ novsight นะครับผม เป็น แอล อี ดี นะครับหลอดไฟหน้ารถยนต์ครับผม รหัสรุ่นนะครับ <coughs> นี่ เป็น เอ็น สามสิบเจ็ด หลอด เอช เจ็ด นะครับผม ก็สั่งมาจากแอปพลิเคชัน นะ จริงๆก็ต้องบอกว่า <coughs> นี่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  อันนี้คือหน้าตาของกล่องกำลังงงอยู่ว่าทำไมแพ็กเกจมันไม่เหมือนกับที่ที่โชว์ นะ คือ รุ่นที่สั่งไปคือรุ่นนี้ รุ่น เอ็น สามสิบเจ็ด ครับ ซึ่งในตัว เอ็น สามสิบเจ็ด เนี่ย ก็คือรุ่นท็อปสุดของแบรนด์นี้ณปัจจุบันนะ ราคาในแอปก็อยู่ที่ พันสี่ร้อย แปดสิบเก้า บาท แต่ว่าถ้าเป็นของ Official โดยตรงเลยนะครับผม ของ novsight Official จะอยู่ที่ พันเจ็ดร้อย เดี๋ยวผมหาให้นะครับ นี่ นี่ ถ้าเป็นของ Official ก็คือส่งมาจากจีนนะครับผม ประกันสองปีเหมือนกัน ราคาจะอยู่ที่ พันเดี๋ยวนะต้องเลือกรุ่น ถ้าเป็น เอช เจ็ด เอา พันห้าร้อย ครับผม ถ้าเป็น เอช เจ็ด จะอยู่ที่ พันห้าร้อย ครับ พันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาท ครับ แต่ที่ผมสั่งมาส่งมาจากเมืองไทยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าหน้าตากล่องมันเกี่ยวกันหรือเปล่า หรือว่าเป็น new package เดี๋ยวเราก็ลองมาแกะกันเลยดีกว่า โอ เค ลองดูครับ แกะกันสดๆครับ นี่มาแล้ว <coughs> อ่า แพ็กเกจในกล่องก็ ก็จะบอกว่าก็ไม่เหมือนกับ กับ กับตัวอย่างนะ แต่เราก็ลองมาดูแล้วกันครับ ก็จะมีคู่มือ มี cable tie ให้สองเส้น แล้วอันนี้น่าจะเป็นกาวสองหน้า <coughs> นี่ตัวหลอดสองหลอดครับผม ลองแกะดูครับ อืม ของ Northside นะครับผม อ่า ที่ได้ยินมาก็คือมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ลายคัดนะครับที่คมนะครับ ชัดเจน แล้วก็เสียงพัดลมจะไม่ดังมาก นี่ครับ มีพัดลมนะครับ ก็มี driver อืม แสดงว่ากาวสองหน้าไว้ใช้ติด driver ครับ เนี่ย ตัว driver อ่า เป็น เป็นโลหะนะครับ เคสเป็นโลหะ อืม ไม่ได้มีเขียนนะครับว่าเป็น Northside ที่ตัว driver แล้วก็ปลั๊ก H เจ็ด ตัวหลอด นี่ฮะ เราลองมาแกะดู ครับผม <coughs> อืม แกนทองแดงนะครับ ช่วยนำความร้อน นี่ แล้วก็เป็นหลอด แอล อี ดี ที่เป็นชิปขนาดใหญ่นะครับผม body ก็เป็นโลหะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองไปใส่รถก่อนจะใส่เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูระหว่างหลอดเดิมนะครับ กับหลอด แอล อี ดี อันใหม่นะครับผม เดิมรถผมเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แต่ว่าเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดา สีส้มๆ แสงสีส้มๆ นะครับผม โอเคครับ เมื่อกี้วิธีเปลี่ยนไฟหน้าของ Honda City นะฮะ ก็นี่ฮะ ไฟผมเปลี่ยนเฉพาะไฟต่ำนะฮะ ต้องไขตัว ครับดึงออกมาปึ๊บ เรียบร้อย โอเค ครับ ตอนนี้หลอดน่าจะยังร้อนอยู่ นะฮะ ครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะ เขียนไว้ตรงนี้ novsight ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมออกเสียงถูกเปล่า Nov N O V ครับ novsight อืม อ่า เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูครับ ทำงานมือเดียวครับ โทษทีครับ ยากไปหน่อย <coughs> อืม <coughs> ปลั๊กอยู่นี่ เดี๋ยวว่าจะ ลองแสงให้ดูก่อนดีกว่า แล้วก็ลองเสียงพัดลมด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ผมปิด ผมปิด เสียง ฝนตกผมแป๊บนึง แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมว่าจะลองแสงให้ดูกับเสียงให้ดูหน่อยนะสักครู่นะครับผม อืม ไม่แน่ใจมุมนี้จะเห็นเปล่า ก็จะลองเสียบว้าว เสียบตรงกับขั้วเลยนะครับ อือฮึ เอ่อ จริงๆก็คือถ้าเสียบผิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าไม่ติดก็แค่สลับขั้ว ครับผม อ่า เดี๋ยวเราลองเปิดไฟหน้ากันครับ อ่า โอเค โอ้ แสบตามากครับ เสียงพัดลมถือว่าเงียบมากครับผม นี่ฮะ แต่เสียงพัดลมเงียบมากครับ ไม่ได้ยินเลยครับ ถือว่าเสียงเบามากครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็ จะมา ถอด หลอดเดิมติดรถออกนะฮะ อันนี้เราแยกไว้ก่อน นี้ อุ้ยโทษครับ ของเดิมติดรถนะฮะ เขาก็จะมี เป็น ลวดสปริง นะฮะ เป็นลวดสปริงปิดอยู่ ไม่แน่ใจเห็นเปล่านะฮะ เราก็เอามือกด ลงไปแล้วก็โยกออก นะครับ มัน ไม่สามารถเอากล้องเข้าไปได้ครับ แต่หลักๆก็คือมันจะมีลวดอยู่ตรงโค้งนะฮะ เอามือกดเข้าไป แล้วก็โยกออกมา ปึ๊บ เรียบร้อย ออกมาแล้ว แล้วก็เอามือจับหลอดออกมา ฟืบ นี่คือหลอดเดิมครับ ขั้ว H เจ็ด นี่ครับ แล้วก็ อันนี้ใส่ไว้ก่อน ทำการ เอา หลอด แอล อี ดี ที่เราได้มาใหม่ ใส่เข้าไปนะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวผมใส่ให้เสร็จก่อนแล้วกันครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ เนื่องจากถ้าเรายัดไปเลยมันจะยัดไม่ได้นะฮะ แต่ว่าตัวหลอดนะครับ มันจะแยกเป็นสองส่วนก็คือส่วนของหลอดกับส่วนของแป้นนะครับผม เราต้องดึงแป้นนะฮะ ดึงออกมาตรงๆนี้เลย แล้วก็นำแป้นเนี่ยไปใส่ที่ ขั้วก่อนนะครับผม นะฮะ เมื่อกี้ลองใส่ดูแล้วแหละครับ <laughs> มันติด มันไม่สามารถที่จะกดสปริงเข้าไปได้ ก็เลยต้องแกะแป้นตรงนี้ออกมาก่อนครับผม นี่ของเดิมมันจะมีแป้นติดอยู่อย่างนี้นะครับ เอามือสอดอย่างนี้เลยฮะ แล้วดึงขึ้นมานะครับ มันก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็เอาด้านเรียบเนี่ยฮะ แยกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนากับฝั่งเรียบ เอาด้านเรียบใส่เข้าไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่ใหม่ครับ อันนี้ก็ เป็นแสง เวลาการใช้งานในเมืองนะครับ ครับ คัดที่ท้ายรถนะ ไม่แน่ใจชัดหรือเปล่าครับ ครับ อันนี้เป็นถนนดำนอกเมืองนะฮะ ผมว่ามันสว่างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนอกเหมือนกันครับ โอ้ยฮะ ลำแสง โอเคเลยนะฮะ ใช้ได้ครับ ครับ ต่อไปก็อันนี้นะฮะ ถนนโล่งๆ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟหน้านะครับ อ่า อันนี้คือเปิดไฟหน้าแล้วนะครับ ก็จริงๆ คือถ้าถนนมันไฟมืดเลยอะ ทางเราก็ยังพอมองเห็นนะครับผม แต่ถ้าเกิดออกไปที่ถนนใหญ่ที่มีไฟ อ่า ไฟถนนสีส้มๆอยู่ด้วยเนี่ย แสงของไฟเราก็เหมือนจะจะกลืนลงไปเลยนะครับ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นทางเท่าไหร่ อ่า เข้าไป อันนี้คือ ภายนอกรถครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ทางมืด นะครับ ลายคัดของไฟเดิมก็จะอยู่ที่ขอบกำแพงบ้านผมพอดีนะ ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับ เข้ามาในซอย นี่ฮะ ข้างนอกรถนะครับ แล้วก็อันนี้เข้ามาข้างใน ฟิล์มบานหน้าผมเป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ultimate X Pearl นะครับ ข้างหน้า หกสิบ อันนี้คือหลอดเดิมติดรถเลยนะฮะ หลอดไฮโดรเจน ไฟนี่จากไฟหน้าเนี่ยผมมีการตั้งขึ้นสูงนิดนึงนะครับ ขยับขึ้นนิดนึง เพราะว่าจริงๆคือผมใช้รถต่างจังหวัดอ่าก็เลยขยับขึ้นสูงหน่อยนึง เดิมค่อนข้างจะตกใกล้มากเลย นะฮะ